สวัสดีค่ะนี่อลีนพาเที่ยวสนุกนะคะตอนนี้หนูอยู่ที่ร้านอาหารจีนนะคะเจียงชาบูที่โบราณปักกิ่งที่นี่นะคะดูสิคะ อาหารเต็มเลย เจ๋งใช่ไหมคะ
จ้าตอนวันนี้นะคะเราก็มากันที่ร้านเจียงชาบูอยู่ paseo นะคะก็ข้างหน้าร้านเขาบอกว่าเป็นเหมือนสุกี้จีนโบราณเนาะ ที่ดึงดูดเราเข้ามาก็คือหม้อ <laughs> หม้อสวยมากเป็นลายแบบ แล้วแต่เลยอะแต่ละโต๊ะก็จะสีสันไม่เหมือนกันนะคะเนาะก็เรามากินดีว่าสุกี้จีนโบราณเป็นยังไงจริงๆแล้วน้ำซุปเขาจะมีให้มันเลือก4รสก็จะมีซุปไก่ตุ๋นซุปกระดูกหมูนะคะมีหม่าล่าเลือกระดับความเผ็ดได้แล้วก็ซุปมะเขือเทศคราวนี้เราก็เลยอยากกินซุปไก่ตุ๋นเอาซุปไก่ตุ๋นมาก่อนนะคะเรามากินกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราสั่งเซตหมูทะเลหมูใหญ่มากเลยเนี่ยลองดูนะ หมูใหญ่ ใหญ่เยอะมาก <laughs> ชุดละ799นะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อก็จะเป็น999ก็เพิ่มอีก200มีทะเลมีชุดผักแล้วก็อันนี้ เขาบอกเป็นเส้นเหมือน sweet potato noodle นะเนี่ยต้มนานๆโอ้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงหม้อต้มแล้วนะ ส่วนนะคะอันนี้ก็น้ำชานะเป็น refill นะน้ำชานี้ก็เป็นชาจีนผสมกับชากุหลาบหอมมาก นะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะร้านนี้แนะนำเลยเนาะชื่นใจ
ว่ามันอร่อยมากเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอลีนก็ดูท่าจะชอบนะ ชอบอะไรสีหม้อหรือว่าอะไร
หนูชอบสีรุ้ง
ชอบสีรุ้งโอเค แล้วจิ้มก็จะมี ผสมสำเร็จมาให้แล้วก็จะมีทั้งแบบซุกี้หวานซุกี้เผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยแล้วก็มีจีนเหนือจีนใต้ด้วยนะแล้วพออีกฟากหนึ่งเขาก็จะเป็น น้ำจิ้มแบบผสมเอาเอง จริงๆน้ำจิ้มจีนเหนือจีนใต้ก็คือผสมเองอะนะทั้งนั้นเลยนะคะคราวนี้ก็เราก็ต้องขอกินก่อนแล้วนะเพราะมันจะ อร่อยมากๆแน่นอน <laughs> โอเค นั่นแหละ ก็ร้านนี้ เขาเขียนข้างหน้านะว่า no SMG no ผงชูรสทุกชนิดนะคะก็ บอกตรงว่าเชิญชวนให้เข้ามากเลยแหละเพราะว่าเห็นแล้วเราก็อยากกินอะนะเขาบอกว่าไม่มีผงชูรสนะ ลองชิมมานะ ลูกไก่ตุ๋นลูกไก่ตุ๋น โอ้ยดี อร่อย อร่อย ชื่นใจนะ